Why do I pull you close and then ask you for space?
If letters to say letters, why is it so hard to say?
เอาละฮะสวัสดีเพื่อนทุกคนเลยนะกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง ZtartUp นะครับเทรดง่ายๆสไตล์ตัดนะฮะอ่ะคลิปนี้ก็ลงทุนที่กระดานเทรด IQ Option อาจจะลงทุนแบบมั่วแพทเทิร์นนะฮะสำหรับตารางการเดินเงินนะครับนี่นะฮะเป็นตารางการเดินเงินแบบต้องบอกก่อนนะฮะว่าตารางการเดินเงินนี้เป็นสกุลเงิน US นะฮะเริ่มต้นที่1 US นะฮะ ก็ยูทของผมได้สมัครไว้นานแล้วนะครับก็ใช้สกุลเงิน US นะครับ สำหรับเพื่อนท่านใดที่เพิ่งสมัครเข้ามาใหม่นะฮะสามารถปรับเปลี่ยนให้เป็นสกุลเงินไทยได้นะครับส่วนตารางการเดินเงินก็ไปโหลดของคลิปที่แล้วนะฮะที่ลงทุนในกระดานเทรด exnova นะฮะลงทุนแบบ blitz นะฮะ ก็จะเป็นตารางการเดินเงินแบบเงินบาทนะครับ อ่ะสำหรับตารางการเดินเงินนี้นะฮะมีทั้งหมด10ไม้ครับ แต่ผมจะใช้แค่6ไม้นะฮะใช้ทั้งหมด95เหรียญครับเอากำไรอยู่ที่ ประมาณเฉลี่ยแล้ว1เหรียญนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาใส่ pattern กันก่อนนะครับจะใช้เทคนิคมั่ว pattern เลยนะเพื่อนก็ใส่ไปเลยครับ ผมจะใส่นี่ฮะ อ่ะเป็นมังกร4ตัวแล้วก็ ตัดนะฮะ หรือจะมั่วก็ได้ครับก็สุดแท้แต่เพื่อนนะครับ มั่วไปเลยก็ได้นะครับ นี่ฮะมั่วไปเลยฮะ อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันฮะว่าจะทำกำไรได้หรือเปล่าครับสำหรับกระดานเทรด IQ Option นะเทรดแบบ Binary นะครับก็ เวลาในการเทรดนะฮะต่อรอบประมาณ1นาทีครับก็จะช้ากว่า ของ exnova เยอะเลยครับของ exnova ใช้เวลาแค่5วินาทีเท่านั้นครับสำหรับสายซิ่งนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาลงทุนกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับรอบที่1นะฮะ pattern ที่1ไม้1ไปที่ call นะครับ call ก็คือขึ้น put ก็คือลง P ขึ้นอ่ะ P ลง C ขึ้นนะฮะ call ขึ้น put ลงจำง่ายๆครับ สำหรับ pattern 1ไม้ที่1นะฮะไปที่ call ครับ1เหรียญอ่ะเพื่อนๆก่อนลงทุนครับเพื่อนต้องเช็คตรงนี้ก่อนฮะว่าใส่ถูกหรือเปล่าฮะ นี่ครับ ไปฮะ call 1เหรียญครับตอนนี้ล่วงมานี้ฮะ ก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับว่าจะได้กำไรหรือเปล่าครับแต่จริงๆแล้วนะเพื่อนรอให้ไปถึงเส้นตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยใส่ฮะ เพราะเวลา1นาทีเหลือเฟือครับ อ่ะไม่เป็นไรฮะเรามีทั้งหมด6ไม้ครับไม่ต้องห่วงนะถ้าผิดไม้นี้แล้วก็ไปไม้ที่2การเดินเงินแบบ grand martingale ฮะเพิ่มโอกาสในการชนะค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ อ่ะไม้ที่2ก็ call ครับเป็นมังกร4ตัวครับ ไปฮะไม้2 call ไปครับจริงๆรอให้ถึงเส้นนี้ก่อนก็ได้นะครับเพื่อนค่อยลงครับ ผมใส่ผิดนะต้องใส่2เหรียญครับเห็นไหมมัวแต่คุย ไม่เป็นไรฮะ รอบนี้ ผ่านไปก่อนไม่เป็นไรครับ เวลาลงทุนนะครับเพื่อนต้องดูด้วยนะฮะว่าใส่เงินถูกหรือเปล่าครับ มาลุ้นด้วยกันนะครับว่าจะถูกหรือเปล่าครับ มาลุ้นนะฮะว่าจะถูกหรือเปล่าครับรอบนี้ครับ ก็น่าจะถูกฮะเพราะว่าตอนนี้เราใส่ตอนนี้ขึ้นมาหมดแล้วฮะ ก็ยังขาดทุนอยู่นิดหน่อยเพราะว่าเราทบไปที่1เหรียญเท่านั้นเองครับ พอถึงเส้นตรงนี้เราจะลงไม่ได้ครับ จริงๆก่อนที่เพื่อจะลงทุนนะฮะรอให้มาถึงใกล้ๆถึงเส้นตรงนี้ก่อนแล้วค่อยลงเงินเดิมพันก็ได้ครับ มาลุ้นนะฮะถูกมันถูกแน่นอนอยู่แล้วครับเพราะว่า ตอนเราลงอยู่ตรงนี้ครับ แบบนี้ฮะ ขาดทุนฮะขาดทุนไปนิดนึงฮะเพราะว่าเราไม่ได้เดินเงินเป็นไม้2นะครับไม่เป็นไรฮะ มาเริ่มที่ pattern ที่3ครับ pattern ที่2ครับไม้ที่1เป็น put นะครับ1เหรียญฮะ ผมลงเลยแล้วกันฮะ ถ้าเพื่อนไม่รีบร้อนครับรอใกล้ๆถึงเส้นตรงนี้ฮะเส้นประสีขาวตรงนี้ฮะแล้วค่อยลงก็ได้ครับ มาดูไปด้วยกันนะฮะสำหรับตารางการเดินเงินนี้นะครับถ้าเพื่อนลงทุนแบบใช้สกุลเงิน US ดอลลาร์นะครับ ก็สามารถโหลดตารางการเดินเงินไปได้นะฮะเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ดาวน์โหลดไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนี้นะครับหรือเพื่อนท่านใดสนใจนะครับที่ยังไม่มี Account หรือ Use ในการลงทุนนะครับก็สามารถคลิกที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้สมัครได้เลยนะครับ พอสมัครเสร็จแล้วก็จะมี Use ทดลองเล่นนะฮะ เพื่อนก็ลองเข้าไปทดลองเล่นกันดูก่อนนะครับตอนนี้เสียทบไม้2ครับพุทไม้ที่2ครับ ก็เป็น2เหรียญครับอย่าลืมเปลี่ยนเงินตรงนี้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวรอฮะรอใกล้ๆกันครับ ไม้ที่2พุทนะฮะ ไม่ต้องรีบร้อนครับรอใกล้ถึงเส้นปะแล้วค่อยใส่ก็ได้ครับ ใส่ครับ2เหรียญฮะ ก็มีแนวโน้มที่จะลงนะฮะ เดี๋ยวรอฮะเผื่อผิดครับไม้ที่3 5เหรียญใส่ไปก่อนครับ พอเลยเส้นปะตรงนี้มาเราจะใส่ไม่ได้นะครับเราจะลงเดิมพันไม่ได้นะฮะ แบบนี้น่าจะเรียบร้อยครับจบที่ไม้2ฮะ ก็เดี๋ยวเริ่มต้นไม้1ใหม่ครับ pattern ที่3เรียบร้อยครับแบบนี้ฮะ pattern ที่3ไปที่ call นะครับ เดี๋ยวรอฮะรอใกล้ถึงเส้นประก่อนนะแล้วค่อยลงนะครับ call ก็คือขึ้นนะฮะ ไม่ต้องรีบร้อนครับรอใกล้ๆถึงเส้นปะฮะเนี่ยเส้นปะตรงนี้ครับ ใส่ครับ1เหรียญไปฮะ ก็เทรดง่ายๆครับ ไม่ต้องตีเส้นกราฟไม่ต้อง ดูสถิติย้อนหลังนะครับ ก็เทคนิคมั่ว pattern นี้ก็ได้มาจากอาจารย์นิรนามนะครับ โอเคครับลุ้นไปด้วยกันนะฮะ สำหรับเทคนิคต่างๆนะครับเดี๋ยวจะทำลงให้เรื่อยๆแล้วกันนะฮะเพราะว่าผมก็เทรดจริงอยู่นะครับ เมื่อท่านใดมีข้อสงสัยตรงไหนก็ add ไลน์เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับที่ @ztu426 นะครับ ผิดฮะไปไม้ที่2ครับ pattern ที่3ไม้2ก็เป็น call นะครับ call 2เหรียญนะฮะ ใจเย็นนะรอใกล้ๆถึงเส้นปะแล้วค่อยใส่ก็ได้ครับ ไปฮะ2เหรียญครับ ไม่เป็นไรฮะ เรามี6ไม้ไม่ต้องกังวลครับ ไม้ที่3ก็ยังคอฮะเตรียมไว้เลยก็ได้ครับไอ้3 5เหรียญนี่ครับเตรียมไว้รอครับ การเดินเงินแบบ martingale หรือ grand martingale ฮะมันจะเพิ่มโอกาสชนะให้เรานะครับ เนี่ยมี6ไม้ก็โอกาสชนะอยู่ที่ 98.44% เลยนะครับแต่ถ้าเพื่อนมีทุน10ไม้เนี่ยโอกาสชนะ 99.90% เลยนะครับแบบนี้เสมอครับแบบเสมอก็ลงไม้2ต่อครับ ไม้2ก็2เหรียญครับไปที่คอฮะ คอ2เหรียญครับ ถ้าเสมอให้เพื่อนลงซ้ำนะฮะลงซ้ำที่ไม้เดิมนะครับ ลงเงินเท่าเดิมนะฮะไม่ต้องทบนะครับ ไปฮะคอครับ คอ2เหรียญนะฮะ ไม้ที่3 pattern ที่3ครับ มาดูด้วยกันนะฮะไม้นี้ไม่ต้องลุ้นนะฮะผมดูแล้วน่าจะได้ครับเพราะขึ้นไปสูงแล้วนะครับ น่าจะจบที่ไม้3นะครับสำหรับ pattern ที่3โอเคครับเรียบร้อยครับได้กำไรฮะกลับมาเริ่มต้นที่ไม้1กันใหม่ฮะ1เหรียญครับ pattern ที่4ไม้1 put ครับ เดี๋ยวรอใกล้ๆฮะใกล้ๆถึงเส้นประตรงนี้ค่อยลงก็ได้ครับอย่างที่บอกฮะไม่ต้องรีบครับ1นาทีฮะ ไม้ที่4 pattern ที่4ไม้ที่1 put นะฮะ โอเคฮะใส่ครับ1เหรียญครับ กด put ไปเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวจะลงทุนให้เป็นตัวอย่าง สักถึง pattern ที่5ก็พอนะฮะเดี๋ยวคลิปจะยาวจนเกินไปนะครับ ก็อย่างที่บอกนะถ้าสนใจก็สมัครเข้าไปทดลองบัญชีทดลองได้นะครับ ลิงก์สมัครทั้ง exnova และ IQ Option ก็อยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนี้นะครับ แบบนี้เสียฮะไม้ที่2ครับ call นะฮะไม้ที่2 call นะครับ pattern ที่4ไปที่2เหรียญครับ เพื่อนจะใส่เลยก็ได้นะฮะก็สุดแท้แต่เพื่อนนะครับ แต่ถ้าไม่รีบก็ รอฮะรอให้ใกล้ถึงเส้นประนี้ก่อนนะฮะแล้วค่อยใส่ pattern ที่4ไม้ที่2 call ครับ แต่ถ้าคิดว่าไม่ทันใจก็ไปที่กระดานเทรด exnova ได้นะฮะ5วินาทีรู้ผลนะครับเทรดแบบ blitz นะครับเป็นการเทรดสินทรัพย์แบบ blitz นะฮะ แบบนี้น่าจะจบสวยๆครับนี่นะฮะ ก็เดี๋ยวกลับมาเริ่มต้น pattern ที่5เลยฮะ1เหรียญครับแบบนี้น่าจะจบฮะจบที่ไม้2ครับสำหรับ pattern ที่4นี่ฮะกำไรครับ ไปฮะ pattern ที่5ไม้ที่1 call ไม่ต้องรีบครับ รอดูก่อนก็ได้ครับ ก่อนถึงเส้นปะตรงนี้ฮะ สำหรับตารางการเดินเงินนี้ก็อย่างที่บอกครับเข้าไปโหลดได้ฮะเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ดาวน์โหลดไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็ตารางการเดินเงิน แบบสกุลเงินไทยนะครับเดี๋ยวจะวางไว้ให้ด้วยนะครับ ก็เข้าไปโหลดได้ครับใช้ตารางการเดินเงินเดียวกับของ exnova เลยนะ เพราะว่าการเดินเงินเริ่มต้นที่30 บาทครับ แบบนี้น่าจะจบไม้หนึ่งนะฮะ โอเคครับ เรียบร้อยครับแบบนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ เพื่อไม่ให้คลิปนี้ยาวจนเกินไปนะผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจนะฮะที่จะลงทุนการเทรดแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเทรดเป็นแบบ Binary IQ Option หรือว่าการเทรดแบบ Blitz exnova นะครับก็สามารถคลิกที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้เข้าไปดูได้นะครับ คลิกสมัครแล้วก็เข้าไปจะมีบัญชีทดลองให้เราทดลองเล่นก่อนนะครับ ก็ให้เพื่อนเข้าไปศึกษาดูก่อนนะครับ เพื่อทำความเข้าใจนะฮะสำหรับบัญชีทดลองใช้นะครับ และตารางการเดินเงินก็อยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นตารางการเดินเงินแบบ US ดอลลาร์หรือว่าสกุลเงินไทยนะครับ ก็โหลดไปใช้กันได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยตรงไหนนะครับ หรืออยากเข้ากลุ่มมาพูดคุยนะครับ ก็ add ไลน์มาได้นะครับที่ @ztu426 นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ